ปะ พยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชะนัง อุทะกัง วะรัง พุทธัสสะปูเชมะ ถวายข้าวพระพุทธอ่ะไงเนี่ยมาจับดิมาจับดิไงเนี่ยถวายเลย มาจับดิ อ่ะตั้งนะโมสามจบอีกรอบหนึ่งนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมยังพันเต มะตะกะ ภัตตานิ สะปริ วรานิ ปะภิกขุ สังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มะตะกะ ภัตตานิ สะปริ วรานิ ปะติ คันหาตุ อัมมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจา ญาตกานัง กาลกตานัง ทีฆรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ซึ่งมาตกะ ภัตตาหารกับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ โปรดจงรับ ซึ่งมตกะ ภัตตาหารกับของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ เพื่อประโยชน์และความสุข ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ซึ่งมี บิดามารดา ญาติกาทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วนั้น สิ้นกาลนานเทอญ อ่ะ